อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวท ก็ขอบพระคุณทุกยอดวิวเนาะ ทุกช่องทางกันเลยนะคะ ที่ติดต่อติดตามกัน ก็อย่าลืมค่ะเข้ามา รับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทแล้วอย่าลืมกด subscribe ให้น้องปานะคะ แตะที่กระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเนาะอ่ะ ช่วงนี้นะคะจะเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็หลากหลายท่านหยุดนะคะ กับภูมิลำเนาเนาะ ก็ปาขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็เดินทางนะคะ ปลอดภัยใกล้ไกลก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกท่านเลย ก็รักษาสุขภาพด้วยนะ มีความสุขกันมากๆนะคะ มาสำหรับ ช่วงนี้เนาะ เครื่องรางเยอะมากหลากหลายเกจิคณาจารย์เลยนะคะ เครื่องรางนี่ never die ไม่มีวันตายจริงๆ เพราะว่าหลากหลายท่านเนี่ย ยังไงก็จะต้องมีนะคะ เครื่องรางเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ สวยงามสีทองเหลืองอร่ามเลย รุ่นนี้เป็นตะกรุดมหาจักรพรรดินะคะ อ่า เหมือนคล้ายๆตะกรุดมงคลโสรสเนาะ โสรสมงคลที่จะเป็นเหมือนประมาณว่าครอบจักรวาลยันใหญ่นะคะ สำหรับรุ่นนี้อย่างที่น้องปาบอกเป็นตะกรุดมหาจักรพรรดิของหลวงตาสุ่มค่ะ วัดหนองว้านะคะ วัดหนองว่า เออ ที่จังหวัดนครราชสีมา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่ลูกศิษย์ลูกหา เยอะแยะมากมายเลย ตะกรุดก็ประมาณ ห้า นิ้วนะคะ สวยงามดอกสีเหลืองทอง มีเลขมีโค้ดมียันชัดเจนนะคะ แล้วก็ตะกรุดก็สามารถร้อยเชือกได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปเลี่ยมเพื่อห้อยคอ ห้อยอะไรก็ได้นะคะ หรือจะร้อยแบบเปลือยๆเปล่าๆก็ได้ น้องปลาเหลือเพียงเท่านี้หมดแล้วหมดเลยนะ ตะกรุดประมาณ ห้า นิ้วนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ สำหรับตะกรุดมหาจักรพรรดิเนี่ย ได้ครอบจักรวาลเลย ไม่ว่าจะเรื่องการทำมา การทำมาค้าขึ้น เรื่องขายของนะคะ ค้าขาย หรือว่าจะเป็น เขาเรียกว่ายังไงอะ เรื่อง ลาภยศ อ่า ก็ได้นะคะ คืออย่างที่บอกค่ะ เป็นตะกรุดที่ครอบจักรวาลเอาไว้คุ้มตัวคุ้มกันคุ้มภัยนะคะ เจริญในลาภยศทุกประการ คุ้มกันเสนียดด้วย อ่า สรรพเสนียดทั้งหลายจันไรทั้งหลายสารพัดประโยชน์เลย ถือว่าติดตัวไปได้ ทุกทิศเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดอกที่ปาอยากจะแนะนำนะ เป็นพุทธคุณที่แบบว่า ครอบจักรวาลจริงๆ ทางร้านเนี่ยมีวัตถุมงคลของหลวงตาสุ่มหลายรุ่นอยู่นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามน้องปาได้ แต่ด้านหน้านี้เป็นตะกรุดมหาจักรพรรดินะคะ สวยดอกสีทองสวยงามเลยค่ะ นี่ เหลือเท่านี้นะ เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะ แล้วก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่างที่บอกค่ะเดินทางปลอดภัยกันทุกคน มีความสุขกันทั้งครอบครัวเนาะ ถือว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์ปีนี้น่าจะสนุกกันแหละ อืม เป็นปีใหม่ไทยเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ศูนย์จองพระใหม่ ร้านเกจิมหาเวทย์ สวัสดีค่ะ